ใบปีกใบที่สอง ใบที่หนึ่งนั้นทำเสร็จไปแล้ว อันนี้ใบที่สอง กำลังทากาว แล้วก็เย็บชายปีกด้วยริเวตสแตนเลส การเย็บนั้นจะต้องใช้วิธีใช้ฉากเหล็ก หนาสัก 6 มิลนะฮะ หนาสัก 6 มิล ฉาก 2 นิ้ว หนา 6 มิล มาเป็นตัว คล้ายๆเป็นฉากวางให้มันตรง เพราะว่าเมื่อยิงแล้วเนี่ย เมื่อเรามาเย็บติดกับฉากตัวเนี้ย เมื่อเรายิงแล้วเนี่ย ชายปีกจะมีความตรง เป็นเส้นตรง เนี่ย ถ้ามองผ่านชายปีกไปในแนวระนาบเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นเส้นตรงเลยใช่ไหม เป็นเส้นตรงเลยครับ